ต้มโคล้งปลากรอบ คั่วพริก ฮะคั่วสมุนไพร คั่ว คั่วเข้าไป อ่าตั้งน้ำ ตั้งน้ำ ใส่สมุนไพรเข้าไป ใส่ ใส่เข้าไปสิ อ่า ใส่เข้าไป อ่าใส่เกลือ มะขาม ใส่พริกกรอบตำหยาบ ว่ารสดีสักหน่อย ใบมะกรูดผมใส่ไก่เพิ่มด้วย พริก แล้วก็ผักชี หูกระต่ายบีบมะนาว บีบมะนาวนี่อย่าลืมนะใส่ใบกะเพราด้วยเพื่อความหอม ฮ่าฮ่าฮ่า ปรุงรสตามชอบใจฮะ